Movie Shake ไก่ทอด KFC
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้ครับ เตรียมตัวพบกับภาพยนตร์ไทยที่ได้รวมเอาเกมและหนังเอาไว้ด้วยกัน อย่าง The Up Rank อาชญาเกม ภาพยนตร์แนว thriller ดราม่านะครับ ที่ได้กฤษจีรพัฒนานุวงศ์หรือว่ากฤษทรีแมนดาวครับ มารับหน้าที่เป็นนักแสดงนำกับบทเกมเมอร์ที่ดูซื่อๆเสื่องๆแต่ฝีมือเนี่ยระดับพระกาฬครับ และใช้ฝีมือในการเล่นเกมมาทำงานปั๊ม rank ให้กับธุรกิจของตัวละครที่รับบทโดยเอมภูมิพัฒน์นะครับถึงแม้ว่าการปั๊ม rank เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่เหตุการณ์อาชญากรรมที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียและได้รับบทเรียนครั้งใหญ่เลยครับ The Up Rank อาชญาเกมเป็นภาพยนตร์ที่สร้างร่วมกันนะครับของ X-Spring Capital กับกันตนากรุ๊ปโดยมีพี่กันกันจารึก และพี่โอ๊ตวัฒนยูครับเป็นผู้ร่วมกำกับให้กับหนังเรื่องนี้ ในส่วนของนักแสดงนะครับ นอกจากจะมีกิตทรีแมนดาวแล้วยังมีเอมภูมิพัฒน์และก็ยังมีมีนสุดารัตน์รวมถึงแจ็คกิติศักดิ์มาร่วมด้วย ซึ่งก็สามารถรับชมกันได้แล้วตั้งแต่สัปดาห์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.